สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ อยู่ในสวนสาธารณะหม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละพี่น้อง ได้เวลาว่างออกมาเล่นหน่อยหนึ่งพี่น้อง มื้อเช้านี่ฝนตกพี่น้อง บรรยากาศก็เลยมืดๆ จักหน่อย แต่ว่าแสงแดดกำลังเริ่มออกแล้วครับ อากาศกำลังเริ่มอุ่นๆ บ่รู้ว่ากระรอกน้อยจะลงบ่ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ผมก็บ่ค่อยแน่ใจครับ ต่างออกมาหาย่างเลาะย่างเล่นพี่น้อง เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งกระรอกน้อยนำกัน ลมอยู่ลานด่างค่อนข้างแฮงพี่น้อง ลมจากทะเลพัดเข้ามานี่ เสียงลมซัดคลื่นตึมๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างหาเลาะเล่นนำกระรอกน้อยจักคราวก่อนพี่น้อง แต่เห็นนก พวกนกน้อยลงหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่ากระรอกน้อยจะลงบ่ เดี๋ยวเห็นตัวหนึ่งดำๆ พอเป็นบรรยากาศฝนตกนะพี่น้อง อากาศชื้นๆ จักหน่อย ถ้าเกิดเป็นคนเฮาก็คือจะบ่แตกต่างจากกระรอกน้อยเนาะพี่น้อง นอนหมกผ้าห่มอยู่ดีกว่าคือว่า <laughs> พอดีผมออกมาธุระพี่น้อง เห็นฝนหยุดตกก็เลยแวะเข้ามาเล่น ต่างเอา <laughs> ขี้ย้านแท้อันนี้ ต่างเอาเม็ดถั่วมาโยนไว้ให้กระรอกน้อยพี่น้อง เพราะว่าเม็ดถั่วติดกระเป๋ามา อันนี้มาเอาเลย จะเชื่องอยู่พี่น้อง เบิ่งสังเกตเบิ่ง เชื่องอยู่ เดี๋ยวผมสิขอใช้เวลานั่งเล่นนำเพิ่นจักคราวก่อน ต่างพาพี่พาน้องเบิ่งกระฮอกน้อยพี่น้อง ที่จริงผมแวะมาเล่นเรื่อยๆ พี่น้อง สวนสาธารณะแห่งนี้ มาเร็ว บ่รู้เพิ่นจะลงมาหาบ่ เพราะเพิ่นยังขี้ระแวงอยู่พี่น้อง แล่นไปลี้อยู่ต้นไม้ ลงมาแม่ สีดำแฮงแล่นไปอยู่แนวนั้นบ่อยากเห็นเด้พี่น้อง แอบแฝงตัวเก่งขนาดได้สีเพิ่น เขาเป็นกระรอกที่ค่อนข้างฉลาดพี่น้อง สัตว์ชนิดนี้ สามารถแอบแฝงตัวกับของอยู่นำคนเฮาได้ นกก็เริ่มมากวน นกก็เริ่มขี้อิจฉาแล้วพี่น้อง <laughs> บ่รู้เพิ่นเป็นนกหยังพี่น้อง มักแย่งอาหารนำกระรอกดีคือหยังนี่ ใจยังบ่กล้าพี่น้อง ใจยังฮนอยู่ แต่ปกติแล้วกระรอกสีดำนี่ค่อนข้างจะขี้ระแวงพี่น้อง จะบ่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจเฮาพอปานใด แต่ว่าก็มีเป็นบางโตครับที่เพิ่นกล้าเข้ามานั่งเล่นนำ แต่ว่าโตนี้รู้สึกว่าฮนอยู่พี่น้อง รู้สึกว่าขี้ระแวงอยู่ เก็บเม็ดถั่วได้จะไปอย่างเดียวนะพี่น้อง ไปนั่งกิน <laughs> ไปนั่งกินหยังกะโพดบัดนี้ เจ้าคือบ่มานั่งให้ข้อยถ่ายรูป นะ สิแล่นขึ้นต้นไม้อย่างเดียวพี่น้อง ไป เดี๋ยวหาย่างเลาะเล่นนำตัวอื่นก่อนพี่น้อง เพราะว่ากระรอกน้อยตัวนี้บ่นั่งนำ ที่จริงสวนตรงนี้ผมออกมาเรื่อยๆ พี่น้อง ออกมาเล่น มาหาย่างเลาะย่างเล่น หรือว่าเอาอาหาร เป็นพวกเม็ดถั่ว หรือว่าเศษขนมปังที่เฮากินบ่ทันนะพี่น้อง เอามาวางไว้เป็นจุดเป็นจุดไว้ให้เพิ่น เพราะว่าต่างให้อาหารไปนำ หมากไม้ตอนนี้ก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วแหละพี่น้อง เป็นหมากแล้ว กระรอกน้อยก็เริ่มมีอาหารอุดมสมบูรณ์ขึ้นกว่าช่วงหน้าหนาวแล้วครับ ต่อไปก็คือสิบ่อึดอยู่อึดกินนะพี่น้อง เบิ่งด้านรอบๆ พี่น้อง มื้อนี้ฝนตก เด็กน้อยยังบ่ทันได้ออกมาเล่น เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเบิ่งสถานที่พี่น้อง เป็นสวนเด็กน้อย ตัวนี้จะเป็นสวนพวก เป็นสไลเดอร์นะพี่น้อง เดี๋ยวผมหามุมให้เบิ่งกัน เป็นสไลเดอร์ เป็นบ้านให้เด็กน้อย เป็นพวกชิงช้านะ แต่ว่าลานล่างจะเป็นสวนน้ำพี่น้อง ที่จริงผมอยากมาถ่ายทำตอนเด็กน้อยเขามาเล่นอยู่พี่น้อง แต่ว่ากฎหมายประเทศเขาเจ้าค่อนข้างรุนแรงนะ เพราะว่าเฮาบ่มีเด็กน้อยน้อยๆ เฮาก็บ่สามารถไปถ่ายทำวิดีโออยู่หั่นได้พี่น้อง เพราะว่ากฎหมายเพิ่นกีดกัน ยามเด็กน้อยมาเล่นค่อนข้างจะม่วนพี่น้อง เพิ่นจะเปิดน้ำพุ่งขึ้นจากพื้น แล้วก็ด้านบนน่ะจะเป็นมะเขือเทศครับ แดงๆ นะ น้ำอยู่ในหั่น ถ้าเกิดน้ำเต็ม น้ำจะเทลงมาให้เด็กน้อย เด็กน้อยเล่นแซวซะพี่น้อง ยิ่งเป็นช่วงวีคเอนด์ ช่วงเสาร์อาทิตย์ เด็กน้อยจะมาเล่นอยู่สนามนี่เต็มเลยพี่น้อง สนามใหญ่ๆ นี่เด็กน้อยเต็ม ผู้ปกครองก็จะนั่งอยู่ด้านข้าง แต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาไปจับเอาภาพวิดีโอใกล้ๆ บ่ได้พี่น้อง ผมเคยจับภาพให้เบิ่งอยู่ช่วงไกลๆ แค่ผาดๆ เผินๆ น่ะได้พี่น้อง มันเข้าไปใกล้คักๆ เขาเจ้าก็ย้านเขาเจ้าคอมเพลนพี่น้อง เบิ่งเพิ่นตกแต่งพี่น้อง สวนดอกไม้อยู่ด้านข้าง ค่อนข้างงามครับ ธรรมชาติ อยู่ในสวนนี่ บรรยากาศยามนี้กับยามหน้าหนาวที่ผมมาถ่ายทำ ถ้าเกิดพี่น้องผู้ใดเคยแวะเวียนเข้ามาเบิ่งช่วงนั้น ก็จะรู้ดีเนาะครับว่าบรรยากาศมันเป็นแนวใด หน้าหนาวจะได้บรรยากาศและรสชาติอีกอย่างหนึ่งครับ แต่ว่าหน้าร้อนบรรยากาศจะร่มรื่นเย็นสบายพี่น้อง เบิ่งลมพัดมาจากทะเลพี่น้อง เป็นทะเลสาบน้ำจืดด้านล่าง แต่ลมแฮงผมคือสิลงไปบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเสียง ขนาดอยู่ข้างบนยังเสียงส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิซูมภาพให้เบิ่งไกลๆ แค่ใช้มือถือพี่น้อง พี่น้องถามว่าใช้อิหยังถ่ายคือได้ภาพงามแท้เพิ่นว่า เป็นมือถือธรรมดาเฮานี่แหละพี่น้อง แต่ว่าก็ซื้อมือถือรุ่นสิแพงแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เสียดายผมบรรยายบ่ค่อยเก่งนะพี่น้อง ถ้าเกิดบรรยายเก่งหรือว่านำเสนอเก่งก็อาจจะได้ภาพออกมาค่อนข้างจะสวยงามกว่านี้อยู่ครับ เบิ่งสนาม บ่แม่นสนามน้อยๆ เด้พี่น้อง เขาเจ้าพัฒนา เขาเจ้าใส่ใจกับประชากรของประเทศเขาเจ้าขนาด บางคนเพิ่นก็ว่าอยู่ประเทศนี้คันบ่เฮ็ดงานก็อยู่บ่ได้ มันก็แม่นอยู่ครับ ไปอยู่ไสเราก็ต้องทำงานเนาะ เสียภาษีก็แพงเพิ่นว่า เป็นความคิดส่วนบุคคลครับอันนั้น แต่สำหรับผมแล้ว ผมคิดว่าก็ทุกประเทศแหละครับ เฮาไปเหยียบ เฮาไปหาอยู่หากินในพื้นที่ประเทศเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าก็ต้องเสียภาษีธรรมดา แต่ว่าเสียภาษีอยู่บ้านนี่ เขาเจ้าเก็บภาษีไป แต่ว่าเขาเจ้าพัฒนาประเทศพี่น้อง ซึ่งสวนแห่งนี้ตอนที่ผมมาอยู่ในนี่ประเทศนี้ใหม่ๆ นะ ปี 2009 ครับ ผมย้ายเข้ามาอยู่ในสถานที่ หรือว่าเมืองนี้ สวนตรงนี้ยังบ่ทันได้พัฒนาคักปานนี้เด้พี่น้อง ยังเป็นสวนหย่อมธรรมดา สถานที่เขาเจ้ายังบ่ทันได้พัฒนาขึ้นมาโดดเด่นปานนี้ นี่แค่เป็นส่วนบนพี่น้อง ส่วนด้านล่างเขาเจ้ากำลังปรับปรุงพัฒนา ค่อนข้างจะสวยงามเหมือนกันครับ แต่ว่าผมพาลงไปเบิ่งบ่ได้ ลมแฮง ผมย้านเสียงเข้าวิดีโอ เสียงจะบ่ค่อยชัดนะพี่น้อง เสียงอู้อานำวิดีโอ ผมก็บ่ค่อยอยากเอามานำเสนอให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เพิ่นมาพัฒนา เพิ่นมาปรุงแต่ง รู้สึกว่าจะ 10 ปีย้อนหลังนี่นะพี่น้อง ปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆ ตกแต่งขึ้นมาเรื่อยๆ งามขึ้นไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง เป็นที่ หรือว่าสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างน่าจับตามองนะพี่น้อง คนอยู่ในเมืองนี่ขนาดเมืองใหญ่ๆ จากหัวเมืองท้ายเมือง แม่นไผก็เล็งมาเล่นแต่นี่พี่น้อง ยิ่งเป็นช่วงวีคเอนด์ ผู้ใดมาช้า หาหม่องนั่งนำโต๊ะปิกนิกนั่นบ่ได้พี่น้อง โต๊ะปิกนิกที่เขาเจ้าตั้งไว้นำฮ่มไม้นะพี่น้อง จะตั้งไว้เกือบทุกจุดครับ ไผมักนั่งฮ่มใดก็โจมไปใส่พี่น้อง แต่กี้รู้สึกว่าจะมี ตอนที่ผมมาเที่ยวหน้าหนาวนะ ผมเคยนับเบิ่ง 70 โต๊ะพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้เพิ่นเสริมอีกหรือยัง หรือว่าเพิ่นเอาออกไปทางอื่นหรือยัง เพราะว่าตอนนี้คนที่มาเที่ยวมาเล่นในนี่ ก็พากันยกย้ายไปทุกฮ่มไม้นะพี่น้อง ฮ่มไม้ตัวใดที่มันร่มรื่น หรือว่าแดดหมุนไปทางใด เขาเจ้าก็โจมไปเรื่อยๆ พี่น้อง แต่เหลียวเบิ่งคือบางๆ ตาพี่น้อง แต่กี้หลาย ผมเคยนับเบิ่งอยู่ 70 โต๊ะ โต๊ะปิกนิก เพิ่นอาจจะโจมลงไปด้านล่างพี่น้อง เพราะว่าด้านล่าง หว่างต้นเดือนจูไล เขาจะฉลองวันเกิดประเทศเขาเจ้าพี่น้อง วันก่อตั้งประเทศแคนาดา วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะ เขาเจ้าอาจจะโจมลงไปทางใต้ เพราะว่าเขาจะไปนั่งเบิ่งพลุพี่น้อง เขาจะจุดพลุทุกเมือง สงสัยเขาจะโจมลงไปข้างล่าง แต่ว่าก็ยังมีอยู่ครับ ยังมีเป็นจุดเป็นจุดอยู่ เพราะว่าทุกคนก็อยากลงไปใกล้ทะเล เพราะว่ามันมองลงไปด้านล่าง ด้านทะเลน่ะ จะค่อนข้างสวยงามพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งลมเย็น ลมพัดผ่านเข้ามามันจะเย็นสบาย ยิ่งออกมาตอนเช้าๆ แนวนี้ อากาศเย็นพี่น้อง อากาศเย็นสบายแฮง ต่างมาหาเลาะเก็บภาพบรรยากาศ เอาความน่ารักของกระรอกน้อยมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง แต่ว่าฝนตกลัดมื้อเช้านี้พี่น้อง ฝนตกลัดทางก็เลยเฮ็ดให้กระรอกน้อยลงบ่หลาย ก็เลยพาพี่น้องเฮาย่างเลาะต่างเบิ่งพื้นที่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งพื้นที่ในสวนสาธารณะแห่งนี้ พี่น้องเคยถามผมว่ามันเป็นสวนแนวใด เขาเจ้าคือเฮ็ดได้งามแท้ ผมก็บ่จักสิเว้าหรือว่าบรรยายให้ฟังพี่น้อง ด้านข้างนี่จะเป็นบ้านคนพี่น้อง เนี่ยบ้านหลังนี้ผมมาถ่ายทำอยู่ใกล้ๆ เพราะว่าจะมีกระรอกน้อยตัวหนึ่งชื่อเจ้าตุ้ยนุ้ย แต่มื้อนี้บ่เห็นครับ บ้านหลังนี้ผมคิดว่าราคาแพงพี่น้อง ค่อนข้างงามเลย โดดเด่นกว่าหมู่นะพี่น้อง เนี่ย เป็นบ้านเลขที่ 30 อยู่ข้างซีคลิฟพาร์คพี่น้อง บ่ได้บอกเลขเด้พี่น้อง บอก <laughs> บ้านเลขที่เขาเจ้าซื่อๆ งามพี่น้อง บ้านหลังนี้ค่อนข้างโดดเด่นกว่าหมู่เลยแหละ อาจจะราคาเป็นเงินบ้านเฮาก็หลายสิบล้านอยู่ครับ ด้านข้างจะเป็นบ้านของคนครับ สวนสาธารณะเพิ่นกั้นรั้วแค่เหล็กนี่พี่น้อง กระรอกน้อยก็เลยไปได้ทั่วทีป เพิ่นหาอยู่หากินไปได้ทั่วเมืองพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิไปใกล้ไปไกล เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กักกัน บ่ได้มีรั้วหนามกักกันสัตว์ไว้นะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งกระรอกน้อยอยู่ในสวนแห่งนี้ ที่เฮาเห็นได้หลายนี่ เพิ่นก็อาศัยอยู่ในนี่ก็มีพี่น้อง อยู่นำโพรงไม้ เพิ่นอยากออกไปกินนอกสถานที่เพิ่นก็ไปพี่น้อง อยากไปกินไกลส่ำใดก็ไป หลังจากนั้นเพิ่นก็โง่คืนมาคือเก่า เวียนไปเวียนมาอยู่นี่นะพี่น้อง ก็เลยมองออกมาเป็นธรรมชาติ เบิ่งตัวหนึ่งแล่นอยู่ แต่บ่รู้ว่าจะเข้าไปใกล้เพิ่นได้บ่ ร่มรื่นพี่น้อง มองไปไกลๆ แฮ่งร่มรื่น เดี๋ยวสายจักหน่อยถ้าเกิดอากาศดี ฝนเซาหยุดตก เดี๋ยวคนก็เริ่มทยอยออกมาครับ ช่วงบ่ายๆ นี่ ตรงนี้มันร่มรื่นพี่น้อง เขาเจ้าโจมโต๊ะเข้ามาเต็มเลย จุดเดียวห้าหกโต๊ะพี่น้อง เขาเจ้าโจมเข้ามาหม่อง เพราะว่าหม่องนี้มันร่มรื่น เป็นป่าใหญ่นะพี่น้อง กระรอกน้อยตัวหนึ่ง มื้อนี้สีดำลงหลายพี่น้อง สีดำลงค่อนข้างหลาย แต่ว่าเข้าไปใกล้บ่ค่อยได้พี่น้อง สีดำ จะมีบ่กี่โตที่เฮาสามารถเข้าไปเล่นนำใกล้ๆ ได้ เบิ่งบริเวณรอบๆ พี่น้อง พาพี่น้องแนะนำเบิ่งบริเวณ อาจจะบรรยายบ่เก่งก็คิดภาพเอานำเด้อพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าจัดตกแต่งพี่น้อง นี่ผมยืนอยู่ใจกลางครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้เบิ่ง เนี่ย จากมุมนี้ ซึ่งด้านล่างจะมีโรงอาหารอยู่หั่นครับ ผู้ใดมาจัดปาร์ตี้หรือว่ามาสัมมนาหรือหยัง เพิ่นให้อยู่ในหั่นก็ได้ครับ จะเป็นแคนตินบ่เพิ่นเอิ้น เป็นโรง มีเก้าอี้อยู่ในหั่นเป็น 10 กว่าโต๊ะคือกันครับ แล้วหมุนมานี่จะเป็นสนามเด็กน้อยเล่น เล่นน้ำ โอ้ กระรอกน้อยตัวนั้นหางแดงงามแท้ เดี๋ยวไปไกลๆ พี่น้อง จะเป็นสนามเกี่ยวกับเด็กน้อยตลอดม่วนนี่ครับ ข้างบนนี่ เพราะว่าเด็กน้อยที่ยังน้อยเพิ่นบ่ทันได้ลงไปเล่นน้ำอยู่ทะเล รอบข้างความร่มรื่นคักขนาดพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำสาธารณะ เพิ่นใช้บริการฟรีครับ ทุกสิ่งทุกอย่างฟรีพี่น้อง ในนี่บ่ได้เสียหยัง แต่ว่าผมก็บ่ทราบข้อมูลว่าถ้าเกิดเฮามาสัมมนาหรือว่ามาประชุมมาหยังกัน มาใช้สถานที่ด้านล่างนั้น เฮาจะได้เสียเงินบ่หรือจั่งใด ผมก็บ่แน่ใจ เพราะว่าข้อมูลตัวนี้ผมบ่มีครับ แต่ว่าถ้าเกิดเฮาแวะไป แวะเวียนผ่านไปผ่านมา เข้ามาเล่นในนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างฟรีครับ แต่ว่าหลังจากเฮาเอาหั้นเอานี่มากิน เฮาเก็บลงถังขยะให้เพิ่นพี่น้อง ถังขยะมีหลายจุดพี่น้อง ที่เฮาเหลียวเห็นเป็นถังกลมๆ สีน้ำเงินน่ะ ถังขยะทั้งนั้นครับที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ มีอยู่รอบด้าน มีอยู่รอบสวนพี่น้อง แต่ละคนมาก็เก็บซอยเพิ่น มันก็เลยเฮ็ดออกมาให้บรรยากาศค่อนข้างจะสวยงามนะพี่น้อง ร่มรื่นเย็นสบาย โอเคเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม มื้อนี้เอาสถานที่มาแนะนำครับ เบิ่งรอบๆ พี่น้อง อาจจะเป็นสวนที่บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าความสวยงามโดดเด่นขนาดพี่น้อง เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่ผมมักมาย่างเที่ยวย่างเลาะ พ้อหม่องใดงามๆ ก็อยากเก็บมาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับผม บ๊ายบาย